สวัสดีจ้า วันนี้อีมอยจะมาเป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ ในเมนูแกงส้มกบ ขั้นตอนแรกเตรียมมะนาวนะคะ แล้วก็หั่นน้องอ๊อบอ๊อบเป็นชิ้นๆ เพื่อสะดวกในการเขมือบ เอ้ย กินค่ะ ตั้งน้ำใส่เคย เอ้ย กะปิค่ะ เครื่องแกงบินตรงมาจากใต้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส รอน้ำเดือดเต้นเป็นพังๆ ค่ะ <laughs> เดือดแล้วใส่น้องอ๊อบอ๊อบลงไป น้องอ๊อบอ๊อบเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ กันคาวค่ะ สูดกลิ่นเข้าไปหอมโชยเลย แล้วก็ชิมต่อลาว พอเหนื่อยค่ะ อุ๊ย หิวค่ะ แล้วมาต่อด้วยเชฟเจ้าเด็ดเจ้าดังของกระบี่เลยค่ะ ดึงตัวมาจากร้านที่มีตำนานมากกว่า 20 ปี อีสานโลโซนั่นเองนะคะ มาค่ะ เชฟกำลังมันให้ร้อน เร่งไฟแล้วค่ะ เชฟกำลังแล้วค่ะ บูม เกิดเป็นโกโก้ครันช์ โอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ผักบุ้งไฟแดงแรงค่ะ อุ๊ย ผักบุ้งไฟแดงค่ะ ดิฉันต่อค่ะ เป็นเมนูเดียวที่เชฟกล่าวบอกว่าอร่อยที่สุดคืออะไรคะ ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวกรอบๆ นุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในนะคะ จ้า กับข้าววันนี้แกงส้มกบผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ไข่เจียวนะคะ อยากจะบอกว่าทั้งเชฟทั้งอีฉันเลยกินข้าวไปเลยค่ะ สองจานจ้า จุกๆ จวดๆ เลยจ้า ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ อีมอยพากิน Channal นะคะ Facebook Page อีมอยพากิน TikTok อีมอยพากินนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ จะได้พามาดูว่าเชฟกับอีมอยพากินเนี่ยทำอะไรให้กินกันบ้าง ขอบคุณนะคะ